สวัสดีครับผมคอสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมวันนี้นะครับผมซื้อรถ ขุนแผนเยอรมันนะครับผมเข้าอีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวเป็นรุ่นไหนเป็นตัวไหนรุ่นย่อยอะไรนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูไปชมนะครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับผมที่อยากขายรถนะครับผมแล้วก็ขับรถมาหาผมที่ร้านนะครับผมส่งรูปรายละเอียดรถมาแล้วก็ขับมาหาที่ร้านบอกว่าเห็นเอ่อเคออสรับซื้อทั้งรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถยุโรปเอ่อรถกลับสีรถอะไรพวกเนี้ยแต่ขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะผมพี่เขาขับรถมาผมก็มาดูเออรถโอเคสวยตรงตามที่พี่เขาแจ้งไว้นะครับผมก็ได้ทำการตกลงซื้อขายกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมรับรถรับเล่มเอ่อรับเงินกลับบ้านเรียบร้อยก็เหมือนเดิมนะผมคลิปวิดีโอของผมนะครับจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะไม่มีการใส่สีใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ ก็คือวัตถุประสงค์ในการทำคลิปคืออยากจะให้ลูกค้านะผมได้ดูว่าตัวรถจริงๆมันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูไปชมเนาะนี่เพิ่งซื้อเข้ามาเนาะโอเคนี่คือ W เอ้ยไม่ใช่ W อันนั้นมันเป็น Benz อันนี้คือ BMW นะครับผมตัว ห้าสองศูนย์ ดี นะผมตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะเป็นเครื่องดีเซลปีสิบ สิบเอ็ดแล้วครับผมแล้วก็เป็นตัวคาบเกี่ยวกับตัว f10 นะผมแต่ตัวนี้เป็น e sixty อ่าสวยเลยนะเนียนๆเลยมาสไตล์ล้อดำเลยโอ้โหอย่างดุอย่างดุ ดุดันเลยดุดันเลยไม่เกรงใจใครนะฮะอ่า สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ <coughs> โดยรวมถือว่าโอเคเลย นี่ครับผมนี่นี่เขาจะมีไอ้นี่นี่ข้างหลังนี่เห็นไหม ห้าสองศูนย์ ดี อ่านี่คือเครื่องดีเซลนะผมเครื่องดีเซลเขาดีก็คือว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกครับผม maintenance ใหญ่ทีเดียวนี่คุณใช้กันยาวๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากผมบอกเลยประหยัดน้ำมันมากนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในหน่อยอ่ะดูภายในภายในนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะมีตัว memory ด้วยนะมี memory ให้ด้วยนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าคุณดูสภาพรถที่ผมซื้อเข้ามานะคุณดูเกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะผมก็คืออย่างที่ผมบอกไปฮะตัวนี้คือตัวสุดท้ายนะผมก่อนที่จะเป็น f10 นะครับผมอ่าสวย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 ได้ดีเซลด้วยนี่คุณดูสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่ข้างอยู่ครบหมดนะ รถโครงทรงโครงสร้างดีเลยครับผมสวยเลย เนียนเนียนนะดูเบาะหลังเลยดิ อ่า เบาะหลังเดี๋ยวขอทำความสะอาดนิดนึงนะฮะ รับรองว่า กิ๊กแน่นอนนะเดี๋ยวให้พี่แปรทำความสะอาดนะผม big cleaning นะ big cleaning หน่อยนะสวยครบจบแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว นะเนียนเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะผมว่าชอบผมชอบนะผมชอบนะก็ <coughs> อย่างที่แจ้งไปนะผม พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดนะผมที่มีรถอยู่ที่บ้านนะผมมีรถหลายคันใช้ไม่ทันหรือว่าดูแลโอ้ไม่หวาดไม่ไหวนะผมค่าใช้จ่ายเยอะอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนผมโทรหาผมได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้านะผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถกลับสีครับผมรถเปลี่ยนเครื่องนะผมรับซื้อทั้งหมดนะผมรับซื้อเองโดยตรงนะผมลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนนะถ้าผมถูกใจผมชอบนะ เอ่อคุณได้ราคาซื้อขายณตอนนั้นเลยนะผมผมสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะผมไม่ต้องไปเช็คใคร ไม่ต้องไปเช็คที่ไหนนะผมขอให้เป็นรถที่สวยที่ถูกต้องตามกฎหมาย รับประกันได้ว่าคุณได้ตังกลับบ้าน ไปหมุนไปต่อยอดธุรกิจไปใช้แน่นอนผมผมก็รับรถรับเล่มกลับมานี่คืออีกหนึ่งคันนะผมที่ซื้อ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะผมนั่นคือเจ้า BMW นะผม ห้าสองศูนย์ ดี อ่าก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะผมการมาของรถทุกคันนะผมวันนี้ไม่ได้ซื้อได้ขาย แต่วันหน้าอาจได้ซื้อได้ขายได้เป็นลูกค้ากันนะผมได้เป็นพรรคพวกกันได้เป็นเพื่อนฝูงกัน โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ขับรถมาขายให้ผมถึงร้านกันเลยทีเดียวโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ